สวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ผมก็ไม่ได้พบเจอกันนานเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับกำลังเตรียมตัวที่จะมีน้องนะพี่ๆนะกำลังเตรียมตัวนะครับ ก็ผมเนี่ยที่หายไปก็เรื่องนี้แหละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือผมเนี่ยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ช่องนี้ก็อาจจะมาถ่ายบางครั้งบางคราวนะครับ อาจจะเห็นผมบางครั้งบางคราวนะ อาจจะไม่หายไปเลยทีเดียว อาจจะเห็นอยู่นะครับ แต่ผมเนี่ยจะเปิดช่องใหม่นะ เป็นช่องเกี่ยวกับการเดินป่าเอาชีวิตรอดในป่าหรือว่าทำกับข้าวนะครับ หรือว่าสร้างที่พักอย่างนี้ก็ไปรับชมกันได้นะ ช่องเสืออยู่ในป่านะ แต่ว่าผมเนี่ยก็เพิ่งได้ถ่ายได้คลิปเดียว ซึ่งถ่ายคลิปแบบนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากๆ ผมเนี่ยก็เลยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ตอนนี้กำลังเริ่มทำนะครับ ยังไม่ได้100%ก็ลงไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยแชร์คลิปนะครับ ฝากไปรับชมกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ช่องนั้นเนี่ยจะไม่ใช่เกี่ยวกับอันตรายนะ จะไปแบบว่าเอาตัวรอดแบบแนวป่าที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ save ตัวเองนะ ไม่เหมือนกับคลิปแบบนี้นะครับ ซึ่งบู๊หนักมากๆ ซึ่งวันนี้ผมจะมายังบึงผีโพงนะครับ เข้าคลิปเลยนะ ผมจะมายังบึงผีโพงนะครับ ที่ลุงชัยแกเนี่ยมาล่านะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเนี่ยได้ตายไปหรือยัง แต่ว่าตั้งแต่ผมเข้ามาในถิ่นตรงนี้เนี่ย ผมก็ได้กลิ่นอะไรเน่าเหม็นมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวผมไปหาร่องรอยของกลิ่นนั้นกันนะว่ามันคืออะไร ซึ่งข้างหลังนี้ก็เป็นบึงผีโพงนะครับ บึงที่เจ้าผีโพงเนี่ยมาจับกบจับเขียดกินนะ ซึ่งลุงชัยก็เกือบโดนนะครับ เอาน้ำลายของมันเนี่ยให้กินนะ จนเกือบตกเป็นเหยื่อของมันนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวลองพิสูจน์กันนะว่าจะเจอตัวมันหรือเปล่านะครับ ไปฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับพี่ๆ เดี๋ยวนะ ซึ่งตอนที่ลุงชัยแกมาเนี่ยที่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าดงอ้อยเลยนะ ตอนนี้เขาก็ได้ตัดอ้อยไปแล้วนะ ซึ่งที่อยู่ที่แอบของมันเนี่ยอาจจะหายไปนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันโล่งเตียนมากๆ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวข้างหลังนี้ก็คือป่าเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นบึงที่มันเนี่ยมาหาอาหารนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้กลิ่นอะไรเน่าเหม็นมากๆพี่ๆเจอซากงูนะ นี่เลย น่าจะเป็นงู งูอะไรไม่รู้นะ แต่ว่ามันตายแล้วนะ ไม่รู้โดนอะไรนะ แล้วก็ กลิ่นเมื่อกี้ไม่ใช่กลิ่นงูแน่นอนนะ ซึ่งมันเหม็นมากๆจริงๆนะครับ นี่เลยบึงตรงนี้เลย ซึ่งกลางคืนเนี่ยชาวบ้านก็เห็นนะ ว่ามันเนี่ย มีแสงประหลาดประหลาดเนี่ยกระพริบกระพริบอยู่นะ แถวบึงตรงนี้แหละ ผมก็จะมาดูช่วงเช้านะ เพราะกลางคืนเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะ ผมเนี่ยไม่กล้ามาแบบลุงชัยหรอกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างป่านู่นก่อนแล้วกันนะ เผื่อว่ามันจะมีที่ซ่อนของมัน ซึ่งแสงประหลาดนั้นเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นผีโพง ที่จับอึ่งจับเขียดกินนะ ข้างล่างนี้ ก็เป็นป่าเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเดินเลาะไปตรงนู้นนะพี่ๆ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันยังมี อุโมงค์อยู่ที่หนึ่งนะ ซึ่งอุโมงค์ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นที่ซ่อนตรงนี้นะ ก็คือบึงผีโพงนะพี่ ก่อนที่ผมจะเข้าไปข้างในเนี่ย ผมก็เจอเข้ากับ นี่นะ ซากอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นร่องรอยของไอ้เจ้า ผีโพงกินหรือเปล่านะ ซึ่งมันเหม็นเน่ามากๆเลยตั้งแต่ผมเข้ามา น่าจะต้นเหตุจาก ซากเน่าอันนี้แหละ คือมันหนอนชอนไช จนแบบว่าน่า ไม่น่าดูอะพี่ดูหนอน โอเคพี่เดี๋ยวผมขอตัวนะ เดินทางกลับก่อนนะครับ ซึ่งผมทนดูไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมเดินทาง ออก ไปตามหาไอ้ผีโพงก่อนนะ ไผ่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะแถมตรงนี้ก็เป็นหวายด้วยซึ่งหวายเนี่ย อ้อย ไม่ทันโดนหวายเนี่ยโดนหนามก่อนแล้ว โอ้ย เจ็บ พี่ หวายเนี่ยหนามมันค่อนข้างเยอะมากๆนะ มันจะไม่มีใครมา ซึ่งเขาตัดอ้อยไปแล้วเนี่ยมันก็ ค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะ แต่ที่นี่เนี่ยซึ่งไม่ค่อยมีคนเนี่ย มากันเท่าไหร่นะ นี่ก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นของ คุณตาผมเมื่อสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้เขาขายให้คนอื่นไปแล้ว ก็มีเจ้าของไปแล้วนะ โอ้ย โอ้โห ก็ไม่ได้พบเจอกันนานเลยนะ ผมหายไปหลายวันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าบึงตรงนั้นเนี่ย ว่าอุโมงค์ตรงนั้นเนี่ย มันจะมืดอย่างที่ผมบอกไหม จะถึงแล้วนะ ข้างหน้านี้เองพี่ๆ ซึ่งที่นี่มันมีร่องรอยอารยธรรมเยอะแยะมากมายนะ อย่างเช่นนี่เลย คนเนี่ยมาทิ้งของไว้มากมายนะ ซึ่งเป็นขยะนะครับ ขยะจากมนุษย์นี่แหละ นี่เลย คนขี้เกียจไปทิ้งไกลนะ คนมักง่ายก็จะมาทิ้งตรงนี้แหละ เยอะนะ มันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ โอ้ จับแทงป่านะ ถ้าผมเห็นนะ นี่เลยพี่ๆ ถึงอุโมงค์นะ ผมบอก โอ้ ที่นี่ค่อนข้างเงียบนะ ไม่มีใครเนี่ยได้มาเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้ก็มีอีกบ่อหนึ่งนะ บึง อีกบึงหนึ่งนะ พี่ ผมมาถึงบึงแล้วนะ แล้วได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย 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 ไป มึงแน่ๆ เลย ผีโพงที่ลุงชัยแค่เจอนะ ไป มึงเป็นใครเนี่ย ฮะ ไป เอ็งเป็นไรเนี่ย มันให้เอ็งกินอะไร มันให้เอ็งกินอะไร น้ำลายมันหรือเปล่า ปวดท้อง หนักแล้ว มันได้กินน้ำลายมันแน่เลย มันเป็นใครเนี่ย ไอ้เจ้ากั้งเหรอ โอ้ย เพื่อนเจ้าปลาทูนี่ เจ้ากั้งกลับมา ออกมาเจ้ากั้ง ปวดท้องเหรอ
โอ้ ไม่มีวันไหนไม่เอา
นี่ก่อน
เอานั่นไป เจ้ามันไปไหน
นอนพักตรงนั้นแหละเจ้ากั้ง เดี๋ยวพี่พาไป
มึงนะที่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
มึงคงจะไม่รอดแล้วไอ้ผีโพง สภาพมึงเนี่ยร่อแร่แล้วนะ เจ้าบ้านี่ผมคงปล่อยมันไปไม่ได้พี่ๆ ไม่งั้นเนี่ยเป็นอันตรายต่อชาวบ้านแน่ๆ เลยอะ แล้วอะไรเนี่ย เน่า อ๋อ อะไรวะเนี่ย เอ็งดองตัวอะไรไว้เนี่ย เฮ้ย มึงดองอะไรไว้วะ
เรื่องของ
อื้อหือ เหม็นเน่ามาก
ๆ ออกไป
พี่ เหมือนเป็นคราบอะไรสักอย่างนะเนี่ย ซึ่งมันเหม็นเน่ามากๆ เลยนะ
ไปไหน มึงปล่อยนั่นไป มึงมาเป็นอาหารของกู
ไอ้เจ้ากั้งปวดท้องนะพี่ๆ เหมือนไอ้นี่มันให้กินน้ำลายไปแล้วนะ ซึ่งต้องให้ท่านมูเซอร์ดูอาการให้น้องนะ อ้าปาก อ้าปาก มึงให้เขากินอะไรเมื่อกี้เนี่ย อ้าปาก หุบปากเลยผีโพง หุบปาก หุบปากตรงนี้ หุบปาก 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 มึงให้เจ้ากั้งกินอะไร ฮะ มึงให้เจ้ากั้งกินอะไรวะ ฮะ งั้นปากมึงได้ทะลุแน่
ไม่ กูลุกขึ้นก่อน จะบอกมึง
มึงไม่มีข้อต่อรองกับกูไอ้ผีโพง มึงให้เจ้ากั้งกินอะไร ปาก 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 ปากไง ให้เจ้ากั้งกินอะไร ฮะ สภาพมึงปางตายเลยเนี่ย มานี่ มึงให้เจ้ากั้งกินอะไรวะ ฮะ
กูไม่บอกมึง
ไม่บอกเหรอ หลังมึงได้ลายแน่
อย่า
เอาปาก บอกมา มึงให้เจ้ากั้งกินอะไร หืม ให้เจ้ากั้งกินอะไร นั่ง
กูไม่มีวันบอกมึง
พี่ มันหนีมากบดานอยู่ที่นี่เองนะ ซึ่งเมื่อกี้ผม เอาไม้ยัดเข้าปากมันนะเพื่อที่ว่าจะให้มันบอกนะว่า
ไอ้เด็กหมานั่นมึงจะไม่มีวันได้ตายดี
มันไม่มีที่หนีละมันต้องกบดานอยู่ที่นี่แหละพี่
มึงแทงปากกู กูจะไม่ปล่อยมึง เข้ามา
มันอยู่ตรงนี้นะเราดูพฤติกรรมมันนะ มันจะจ้องจะเล่นงานเจ้ากั้งนะที่สภาพเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ อันนี้ผมคงปล่อยมันไม่ได้นะพี่ ต้องจัดการมันให้ได้ไอ้ผีป่งไอ้ผี ป่งข้างตัวนี้ ป่งข้างหรือผีโพงไม่รู้นะ มันหายเงียบไปแล้วพี่ เนี่ย มันกลับมาแล้ว ซึ่งผมแปลกใจกับไอ้แสงตรงหัวมันมากๆเลยนะ มันคืออะไรไม่รู้นะ
งอยเด็กนั่นไหนกู แล้วกูจะปล่อยมึงไป มันนอนตายแบบไม่มีเหตุผล
มันจะต้องไม่ตายกูบอกไว้ก่อน แต่มึงไอ้ผีโพงไม่รอดแน่
กูไม่รอดมึงก็ไม่รอดวะ
มันฉลาดนะพี่ตัวเนี้ย ถ้าไอ้เจ้ากั้งไหวนะเจ้ากั้งมาช่วยผมแล้วพี่
มึงมีกี่คนมึงบอกมึงให้มาให้หมดเลย กูไม่กลัวกูไม่มา
มานี่
ใครจะโง่วะ
ถ้าผมจับได้อีกรอบผมคงไม่ปล่อยมันแล้วพี่ ซึ่งมันเนี่ยโคตรฉลาดเลยพี่ๆดูดิ
ไอ้โง่ กูจะไม่ปล่อยมึงไว้
เจ้ากั้งยังปวดท้องอยู่เหมือนเดิมนะ
ไอ้โง่
เดี๋ยวผมจะว่า เจ้ากั้งพอเดินไหวไหม ออกมานอนตรงข้างหน้านี้ แล้วขาเองเนี่ยมันไปเหยียบอะไรมาเนี่ยเลอะเทอะมาก มาใกล้ๆแล้ว เจ้ากั้งมานอนรอตรงนี้ เป็นเหยื่อล่อให้หน่อย จะจับมันให้ได้ เจ้ากั้งดักตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่มา เออ เองนอนอยู่ตรงนั้นแหละ ผมไม่รู้ว่าเจ้ากั้งเนี่ยไปลุยอะไรมานะพี่ก่อนหน้าเนี่ย
กูไม่ปล่อยมึงไว้ มึงร้องให้ตายไปเลย กูไม่หลอก กูไม่กลัวมึงหรอก
ไม่กลัวแล้วมึงหนีทำไมวะ จับยากมากๆพี่คนเดียว มันจะหนีวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ย
กูจะกินไอ้เด็กนี่ จะทำอะไรกูได้
ฉลาดเหรอฮะ ฉลาดเหรอ ฉลาดนักเหรอมึงอะ ฮะ ฉลาดเหรอ เห็นไหม นั่งลง นั่งลง
ปล่อยกู ปล่อยกู กูไม่มีวันให้มึงทำร้ายกูจนตาย ปล่อยกู
เอาไม้อุดปากมึงให้ได้เลย
ปล่อยกูไปได้แล้ว กูจะไม่ทำแล้ว
เมื่อกี้มึงเอาอะไรให้เจ้ากั้งกิน ฮะ
สมุนไพร
สมุนไพรเหรอ
ปล่อยกู อย่าทำร้ายกู กูขอร้อง
เจ้ากั้งอาการแย่แล้ว กั้ง พี่ เดี๋ยวพาเจ้ากั้งไปหาท่านอาจารย์ก่อนนะ มันบอกว่ามันเอาน้ำลายเนี่ยให้เจ้ากั้งกินนะ ไม่รู้มันเลือกไอ้เจ้ากั้งเนี่ยเป็นผู้สืบทอดของมันหรือเปล่านะ ผมไม่มีเวลาไปเล่นกับมันแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องรีบพาเจ้ากั้งไปหาท่าน
ไปไหน
มูเซอร์ก่อนนะ
กูไม่มีวันให้มึงเอาตัวมันไป
ไปไกลไป ไม่มีเวลามาเสียเวลากับมึงละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจ้ากั้ง ไป
จะพามันไปไหน
ไปทางนี้เจ้ากั้ง นี่ นี่ขึ้นทางนี้
ไปไหน
ไป
รอดู จะไม่ปล่อยมึงไว้ ยังไงมันก็ต้องกลับมาหา
กูจะไม่ปล่อยให้เจ้ากั้งตกเป็นผู้สืบทอดของมึงได้หรอกไอ้ผีโพง
ยังไงมันก็ต้องกลับมาหากู
ที่เดี๋ยวรีบพาเจ้ากั้งไปหาท่านมูเซอร์ก่อนนะ ให้รีบช่วยเจ้ากั้งเลย น้องบอกปวดท้องแย่แล้วนะ ผมไม่รู้ว่ากินไปนานแค่ไหนแล้ว พี่ๆ เดี๋ยวเราต้องเข้าป่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ